โรงเรียนชุมชนวัดใหญ่โพหัก ตั้งอยู่หมู่ที่ หก ตำบลโพหัก อำเภอบางแพ จังหวัดราชบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาราชบุรีเขต สอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ก่อตั้งเมื่อวันที่ หก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ปัจจุบันโรงเรียนชุมชนวัดใหญ่โพหัก เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน ยี่สิบ คน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น ห้าร้อยสิบ คน บริหารงานโดย ดอกเตอร์สุจิตรา กาญจนศิลป์ ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวพรทิวาหานวัฒนพานิช รองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนชุมชนวัดใหญ่โพหัก ได้พัฒนาในทุกๆด้าน ทั้งด้านการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การพัฒนาโรงเรียนให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ เป็นที่ยอมรับของชุมชน และสาธารณชนทั่วไป ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ให้เป็นโรงเรียนดีประจำตำบล ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ได้รับโล่รางวัลเมื่อวันที่ หก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
เอ๋เห็นป้ายโรงเรียนเราไหมสงสัยสิว่าเรามาทำอะไร ถ้าอยากรู้ตามเรามาเลย
สวัสดีครับ ห้องสมุดโลกนิทานของหนู โรงเรียนชุมชนวัดใหญ่โพหัก ยินดีต้อนรับครับ
ห้องสมุดโลกนิทานของหนู โรงเรียนชุมชนวัดใหญ่โพหัก ตั้งอยู่ที่อาคารหนึ่ง มีพื้นที่ สามร้อยหกสิบเจ็ด ตารางเมตร เริ่มเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยได้รับการสนับสนุนจากบริษัท เดอะแวลูซิสเต็ม จำกัด ซึ่งปัจจุบันได้เปลี่ยนชื่อเป็นบริษัท วีเนสแคปิตอล จำกัด โดยคุณณรงค์อินทเนตร ประธานและผู้ก่อตั้ง โครงการห้องสมุดโลกนิทานของหนู เป็นผู้ให้การสนับสนุนทั้งหมด กิจกรรมต่างๆของห้องสมุดมีดังนี้ กิจกรรมอบอ่านอิ่มอุ่น เป็นกิจกรรมที่ผู้ปกครองมีส่วนร่วมกับนักเรียน เพื่อปลูกฝังนิสัยรักการอ่าน สร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างผู้ปกครอง นักเรียน และโรงเรียนค่ะ กิจกรรมตะกร้าพาบุญ ในทุกๆวันพระ น้องๆอนุบาล จะนำหนังสือใส่ตะกร้าไปอ่านให้คุณปู่ คุณย่า พี่ ป้า น้า อา ที่มาทำบุญที่วัดได้อ่าน เพื่อเป็นการสร้างสัมพันธ์ที่ดีในชุมชน กระเป๋าสื่อรักนักอ่าน ในทุกๆวันศุกร์ น้องๆอนุบาลจะเลือกนิทานที่ตนเองชอบ เพื่อที่จะนำไปให้ผู้ปกครองอ่านให้ฟัง พร้อมทั้งวาดภาพระบายสีตัวละครจากหนังสือนิทาน ระบบห้องสมุดอัตโนมัติ ระบบยืมคืนหนังสือด้วยโปรแกรมห้องสมุดอัตโนมัติ สพฐ เวอร์ชันสาม โดยกำหนดให้นักเรียนยืมหนังสือได้ครั้งละไม่เกินสองเล่ม เป็นเวลาสามวัน เมื่อนักเรียนเข้าห้องสมุดแล้ว ให้นักเรียนบันทึกสถิติการเข้าห้องสมุดของตนเอง โดยการบันทึกเลขประจำตัวสมาชิก ลงในเครื่องคอมพิวเตอร์ที่จุดทางเข้าด้านในของห้องสมุด กิจกรรม สิบ นาทียามเช้า รวมพลังรักการอ่าน นักเรียนจะอ่านหนังสือหน้าเสาธงก่อนเคารพธงชาติ เป็นเวลา สิบ นาที แล้วให้นักเรียนออกมาสรุปเกี่ยวกับเรื่องที่ได้อ่าน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านช่วงพักกลางวัน นอกเหนือจากการอ่านหนังสือแล้ว ยังมีกิจกรรมที่จัดโดยยุวบรรณรักษ์ โดยจะนำเกมและกิจกรรมที่มีความแตกต่างหลากหลาย มาสร้างทักษะการคิด การอ่าน เช่น บิงโกพาเพลิน บันไดงูสู่ความรู้ ละครโรงเล็ก เลโก้สร้างจินตนาการ กิจกรรมบันทึกการอ่าน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก มีการบันทึกการอ่านสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง เพื่อเป็นการปลูกฝังนิสัยรักการอ่าน กิจกรรมยุวบรรณรักษ์ชวนเข้าห้องสมุด ยุวบรรณรักษ์มีการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆ ในห้องสมุด ผ่านรายการ พี เอช ที วี ซึ่งเป็นรายการถ่ายทอดสดผ่านระบบเคเบิลของโรงเรียน โดยจะออกอากาศในตอนเช้าเวลา แปดนาฬิกาสิบห้านาที ถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาที ทุกๆวันอังคารและวันพฤหัส รางวัลที่ได้รับ เด็กชายกนกพลกิติพัฒถากุล นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หกทับสอง ได้รับรางวัลยอดนักอ่านประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสมาคมห้องสมุดแห่งประเทศไทย เด็กหญิงศิวพรชุมพร และเด็กชายอัจฉริยพลพิมลเกต และเด็กชายอนัทขุนชัง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ได้รับรางวัลชนะเลิศ กิจกรรมยอดนักอ่านประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากบริษัทวินคอมเทคโนโลยี จำกัดมหาชน ในเครือวีเน็กซ์แคปปิตอล